กินสองคนคือเก่าพี่น้อง กับผู้อยู่เบื้องหลัง
คนน้อยกินบ่ได้เผ็ด
คนน้อยกินบ่ได้เผ็ด มาพี่น้องมา อื้อหือ เอา มาแล้ว มาแล้ว บัดนี้มาแล้ว พี่น้องมาแล้ว เอา กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม สบายดีครับผม มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับช่องคำหล้าชาแนลคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องลงห้วยหนองคลองบึง <laughs> ของไผกะบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย มานั่งเลย มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดตำตีนไก่พี่น้อง ตำตีนไก่ตีนใหญ่ๆ ใส่แม่ทูเด้อ ใส่เส้นดำพี่น้อง เส้นใหญ่เส้นดำ ใส่ตีนไก่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มา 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 ผักกับผักแกล้ม มีผักกรอบพี่น้อง ผักกาดขาวบ่ ได้อั่วส้มสองข้อ กินบ่เบิด ใส่ข้าวมานำพี่น้อง เป็นข้าวเจ้าพี่น้อง อ่ะ บ่ว่าหลายยายห่างพี่น้อง มาจวดๆนำกัน ตำมาแต่เฮือนแต่ซานพุ้น มาพี้พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละ มันบ่มีรถใหญ่ บ่ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง มา บ่ว่าหลายยายห่างพี่น้อง จวดก็เลย นี่เส้นดำก็เลย เส้นที่ว่ากินเสฉวนบ้านนี่แหละ อื้อหือ มาพี่น้อง มาจวดๆนำกัน ต้มเปื่อยๆ ตีนไก่ ตีนบ่ใหญ่ปานใด เอาพอดีกินพี่น้อง อื้อหือ
เปื่อยคักเนาะ
ครับ ลืมว่าได้เส้นบักหุ่งใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง อื้อหือ มื้อนี้ก็บรรยากาศคือฝนสิตกนี่ อันใดก็บ่ท่อมือเนาะพี่น้องเนาะ ได้เป็นข้าวเจ้ามากินนำพี่น้องเอ้ย อื้อหือ เหี่ยซะ เหี่ยซะ กินสองคนคือเก่าพี่น้อง กับผู้อยู่เบื้องหลัง
คนน้อยกินบ่ได้เผ็ด
คนน้อยกินบ่ได้เผ็ด มาพี่น้องมา อื้อหือ อั่วส้ม ตีนบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง เอาแบบว่าพอดีกิน ใหญ่หลายก็ย้าน มื้อนี้อากาศดีแฮงพี่น้อง พายุเข้า แต่ว่าฝนบ่ตก ครึ้มเบิดมื้อจังซี่ล่ะ พอดีกัดเนาะ
จ้ะ
โต๊ะมันเอียงมาข้างนี่
น้ำมันก็เลยมาข้างเดียว
น้ำมันมาข้างเดียวพี่น้อง กินตำตีนไก่โต้ลมหนาวพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมดีขนาด ฟังเสียงลมพี่น้อง <laughs> เปื่อย ว่าสิบ่เผ็ดก็คือเผ็ดเนาะ บรรยากาศดี มาพี่น้อง ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย มาจวดจาดนำกัน โต้ลมหนาว เส้นลำนี่ก็แซ่บเด้ มันบ่นิ่มเกินไป บ่แข็งเกินไปพี่น้อง ลวกพอดีกิน โอ้ ส้มพี่น้อง เป็นหยังต้องเลือกมากินอยู่นี่ เพราะว่ากินอยู่นี่มันสบายพี่น้อง กินแล้วเฮาก็ล้างด้วยถ้วยบ่วง เปื่อยคัก
20 นาทีบ่จะต้ม คือกินกันเปื่อยพอดี
ผัก งามบ่ มาพี่น้องมา เข้ากัน ส้มเนี่ย เปื่อยครับ แต่สิบ่ได้หยำ
ละลายในปาก
อื้อหือ ละลายในปาก แต่ต้องบ้วนกระดูกมันออกมา อื้อหือ เนาะ พี่น้องกินไปกินมาก็เบิดเลย เอาให้ก่อน เอาแพงเก่า มันจะบ่กินแล้วเนาะ
นัวคัก
นัวคัก น้ำมันมาอยู่พี้พี่น้อง โต๊ะมันเอียง เอ้า คนเฮากินส่ำอิ่มพี่น้อง อยากอันใดก็กินอันนั้นนะ กินหลายท้องก็แตก แบกหลายหลังก็หัก จั่งใดก็ขอบอกขอบใจเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับผม สำหรับพี่น้องเนาะ ที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามารับชมเด้อครับผม เอ้า กราบสวัสดีครับ